เสียงแน่นๆ โอ้โห อา โอ้
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดของปีนี้นะคะทุกคนและป๊อกจะขออนุญาตไม่พากเสียงเยอะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศสดๆในการไปหาเห็ดในครั้งนี้ค่ะ ป๊อกกี้อยากจะบอกทุกคนเหมือนเดิมค่ะว่าคลิปนี้ถ้าใครดูจนจบจะเป็นคนที่เก่งมาก เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดที่ป๊อกเคยลงมาให้ทุกคนดูเลยค่ะ ปกติป๊อกจะไม่ออกมาทำคลิปยาวแบบนี้นะคะ ป๊อกจะชอบทำเป็นคลิปสั้นมากกว่า แต่ครั้งนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสดๆในการ หาเห็ดของเราค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่าคลิปสั้นมันได้ยอดวิวมากกว่ากันเนาะ เพราะว่าคลิปยาวมันไม่ค่อยได้ยอดวิว แต่ครั้งนี้ทำเพื่อทุกคนจริงๆ เชื่อว่าคลิปนี้ทุกคนที่เข้ามาดูจะเป็นคนที่รักเราจริงๆ และเป็นคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแน่นอนเลย และคนที่ติดตามใหม่ ถ้าใครดูบอกเลยว่าขอบคุณมากค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคนไปรับชมกัน
ยาวมาก อ่า โอ้ย มีความสุข นี่โอ้ยโอ้ยทุกคนดู ดูนี่ดูนี่ดูนี่ โอ้ย ทุกคนสวยๆข้างทางเลยนี่โอ้ยป๊อกจะพามาดูโอ้ยกลัวเหยียบดอกเห็ดก็กลัวทุกคนกลัวเหยียบดอกเห็ดก็กลัวเนี่ย นี่ทุกคนแม่ๆดูนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวขยับกล้องให้ดูแป๊บนึงโอ้ยนี่ ป๊อกจะเอาหน้าไปยังไงให้อยู่กับเห็ดโอ้ยทุกคนดูนี่โอ้ ดูดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่บักคักดอกใหญ่บักคักว้ายเดี๋ยวดูอีกดอกหนึ่งนะเฮ้ย นี่นี่นี่มาดูนี่ นี่ทุกคน อู้นี่ดอกขาวจั๊วเลยอะ โอ้โห อืม ดอกนี้คือขุดเอาในดินเลยอะทุกคนอุ้ยสามดอกอีกแล้วสวยๆวันนี้จะไปถึงไหนเนี่ย นี่อยากพาทุกคนเดินเข้าป่ามากทุกคนก็เลยป๊อกก็เลยมาแวะที่ที่ป๊อกพาที่เคยพาพาทุกคนมาทุกครั้งนั่นแหละ ที่ข้างทางหลังสนามกอล์ฟอะป๊อกก็พาทุกคนมาแต่จุดเดียวป๊อกก็กะว่าเพราะทางนี้มันเป็นทางผ่านไปป่าไงแต่สุดท้ายทุกคนดูดิโอ้ย มันเยอะอะ แต่ขาค่อนข้างตัดยากหน่อยนะชุดเนี้ย โอ้ขาขาวจั๊วเลยทุกคนเอ้ยขามันตัดยากมันเป็นขี้ดินเดี๋ยวเราค่อยไปตัดที่บ้านต่อแต่น้องขาวแบบทุกคนดูดิ เนี่ยโอ้ยสะออน เนี่ยดูขาสิ ความที่มันหนาวอะทุกคนมันออกนะแต่ว่า มันก็แบบ อยากออกมั่งไม่อยากออกมั่งอะไรเงี้ยดูดิเสียดายมากเลยอะ น้องแบบเป็นแบบอยากแฟบๆอะนะเพราะว่าอากาศมันหนาวแล้วไง เนี่ยมันเป็นขี้ดินเลอะอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวค่อยไปล้างต่อที่บ้าน มันไม่สวยตรงขี้ดินมันเลอะนี่แหละแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราไปล้างต่อที่บ้านเราไปฝนต่อที่บ้าน จะได้เข้าป่ากันไหมทุกคนจะได้เต็มถุงก่อนละมั้ง เพราะเราต้องเข้าป่ากันอีกเพราะมันจะเกินกิโลไงมันเกินอยู่แล้วแหละ หาตามทางก็ โอ้ย เนี่ยได้เต็มถุงแล้วเดี๋ยวปั่นจักรยานไปกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องๆแถวๆนี้ก่อน โอ้เจออีกดอกนึงนี่แม่เจออีกดอกนึงแม่เห็นไหมว้ายเรียงกันสามดอกสี่ดอกเลยนี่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 โอ้ยได้ไหมนี่เอามาดูสิโอ้ยไม่ได้เสียละโอ้แก่โอ้แก่ไม่ได้เลยเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เลยแก่หมดละ โอ้เสียดายมากโอ้เสียดายมาก แก่หมดละใครจะออกไปหาเห็ดที่ฝั่งทำบวกก็รีบไปหาเด้อเนี่ยน้องแก่หมดละคน แก่ไปก็ไม่เอาหรอกเพราะว่าน้องเน่าเสียปล่อยให้น้องเป็นเชื้อไป กินอันกินอันดีๆกินอันสดๆของมันดีกว่า โอ้เนี่ยมีแต่มัวแต่ชะล่าใจว่าหนาวแล้วเห็ดไม่ออกเด้ออย่าชะล่าใจนะอ๋อมันมาออกตามหลังเนี่ยเห็ดมันอยากจะออกจะตายแต่อากาศมันไม่ได้ไงช่วงนี้อากาศเยอรมันมันแปรปรวนเนาะมันเพิ่งฝนจะตก เนี่ยเรามาหาที่เดิมของเราเลย ใส่หมวกกันน็อกมาอย่างดีกะว่าจะไปเข้าป่าไงกะว่าจะปั่นไกลไปเข้าป่าแต่ไม่น่าทุกคนดูนี่ ขาขึ้นจักรยานเลยทุกคนเอ้ยได้ถือถุงไปอีกแล้วเพราะกะว่าจะเขย่งขาขึ้นจักรยาน กำลังจะเขย่งขาขึ้นจักรยานใครเห็นดอกเห็ดดูเนี่ยหุ่นอะหุ่นอะใครเห็นดอกเห็ดไหมเนี่ย เนี่ยโอ้ยแม่ มีใครเห็นดอกเห็ดไหมนี่ไม่เห็นนี่ก็คือแบบ โอ้ยดูจักรยาน ดูทุกคน อุ้ยฟังเสียงแน่นๆโอ้โห อาโอ้แม่เจ้ามันคืออะไรเนี่ยช่วยบอกฉันทีเธอฉันอยู่ข้างทางกับเห็ดดอกใหญ่ๆแบบนี้แล้วฉันก็นอนคู่กับเห็ดแบบนี้เธอฉันไม่สนใจว่าใครจะขับรถผ่าน เพราะฉันได้ดอกขนาดนี้เลยโอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ อีกสักแมตช์ คนดูถ่ายรูปกับทุกคนโอ้ ออนได้ยังไงเนี่ยโอ้ยดอกเบ้งๆ ดอกบางๆอย่างนี้น่ะโอ้ยกอดไม่เจ้าอยู่ข้างทางดูจักรยานฉัน เดี๋ยวมาตัดขากันดีกว่า ให้ทุกคนดูให้ดูชมบรรยากาศป่ารอบสุดท้ายของเราโอ้จอจอจอ ถ้าช่วงถ้าช่วงนี้มันไม่มีจริง ทุกคนเดินเมามอยอยู่ไอ้กอดทุกคน ทุกคนเห็นดอกอะไรไหมทุกคนเห็นหรือยัง เห็นหรือยังเนี่ย เห็นหรือยัง โอ้ยเห็นไหมเนี่ยคุณบอกนั่งคุกเข่าแล้วนะทุกคนโอ้ยทุกคนคนดูโอ้ยสวยเนาะว้าดแม่ ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่ดอกแก่ๆแล้วนี่เพราะว่าคิดว่าตัวเองมาช้าแล้วโอ้ยน้องยังอ่อนแล้วอ่อนแล้วสวยอยู่เลย หอมด้วยจักรยานก็อยู่ข้างทางทุกคนวันนี้เงียบดีจังเลยเดี๋ยวหาอีกหาอีกเนี่ยทุกคนได้ละดอกหนึ่งนี่ทุกคนดูป่าที่ป๊อกหา นี่กบน้องไว้ก่อน กบเชื้อไว้ ดูอีกซิเผื่อมีอีกเดินดูมันแถวนี้แหละวันนี้ไม่น่าจะได้เข้าป่าหรอกน่าจะอยู่แถวๆแค่นี้แหละ หากินตามข้างทาง วาสนาไม่ไม่ได้เข้าป่าไม่เคยได้ถึงป่ากับเขาเลยอี pokki เนี่ยอยู่แต่ข้างทางนี่แหละ กะว่าอยากเออได้บรรยากาศ เข้าป่า เงียบๆกับเขามั่ง ก็หากินอยู่แต่ข้างทางทุกคนเอ้ย จริงๆมันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มันเป็นหัวส้มๆอ่ะอยากเจอสายพันธุ์นั้นนะแต่เจอดอกเดียวอยู่เลย เพราะปีนี้ยังไม่เจอน้อง ยังไม่ทันได้เจอเยอะนี่ได้มาละดอกหนึ่งเดี๋ยวเราไปตัดแล้วเราก็ไปข้างหน้ากันต่อนู่นจักรยานเราจอดอยู่นู่น ทุกคนเห็นจักรยานไหม บอกทุกคนตลอดว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แต่ก็ไม่ได้สุดท้ายสักทีเนาะ ด้วยความที่แบบว่า ปีนี้เห็ดมันมาแบบหยดหยดแยดๆเรื่อยๆอ่ะแต่ป๊อกตัดขาก่อน สนุกมาก เป็นอะไรที่คุ้มค่า <sighs> น่าจะเดินทางกันมาถึงสุดท้ายจริงๆล่ะเพราะเห็ดเนี่ยออกเยอะจริงๆเมื่อไหร่ที่เห็ดออกเยอะอย่างเงี้ย มันจะเป็นการสั่งลาของเราละนี่ก็คือมุมเดินของเรา มุมต้นไม้ใหญ่ที่เรามาโอบกอดเขาทุกวันทุกครั้งที่เรามา รับพลังงานดีๆจากต้นไม้ต้นใหญ่ ทุกคนและสายตาก็เหลือบไปเห็นดอกเห็ด <laughs> นี่แม่ ทุกคนเห็นไหมเห็นเหมือนป๊อกไหมนี่เอ้ย อยู่ข้างทางอย่างนี้ฝรั่งไม่เห็น <laughs> กบมันไว้ก่อนนี่ทุกคนดอกเบ้งมากดอกน่ารักอีกนิดนึงรถจะเหยียบแล้วอะ อยู่ข้างทางเลยเดี๋ยวเดินหามุมนี้แหละเดินกันต่อ เดินหามุมนี้กันต่อ เฮ้ยสนุกมากวันนี้แล้วสนุกเป็นอะไรที่แบบฉันไม่ไปทำงานน่ะลูกค้าก็โทรมายกเลิกวันเนี้ยลูกค้าโทรมาย้ายนัดวันนี้แล้วฉันก็เลยแบบเออถ้างั้นให้พี่ที่ร้านทำไปแล้วกันถ้างั้นให้พวกพี่ๆให้เจ้าของร้านเขาทำไปส่วนเราก็ออกมาเดินหาเห็ด ก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเยอะขนาดนี้เข้าใจไหมคิดว่ามันหมดแล้วหมดฤดูกาลของมันแล้ว โอ้โห สุดยอดสนุกมาก สมกับการรอคอยใครที่ชอบหาเห็ดจะรู้แบบ การรอคอยเก็บเห็ดอะมันเป็นอะไรที่แบบรอเว้ยคนมันรอมันเฝ้ารอเข้าใจไหม แล้วตอนนี้มันแบบหายเหนื่อยมันมันหายการรอคอยนี่ดูเห็ดสายพันธุ์นี้ อันนี้ก็คือกินไม่ได้นะแต่ว่าเขาก็เอาไปทำพวกเครื่องทงเครื่องเทศอะไรของเขาเนี่ยแหละเครื่องอะไรของเขาเนี่ยฝรั่ง ดูบรรยากาศรถเรา ปกติมุมนี้น้องจะเต็มเธอฉันเห็นดอกเห็ด แต่มันอยู่ฝั่ง ฝั่งของสนามกอล์ฟอะ แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปแล้วแล้วก็เอาเร็วๆเนาะเนี่ย มันอยู่ติดฝั่งสนามกอล์ฟอะเราจะเราจะไม่ถ่ายเร็วนะเราจะรีบดึงแล้วเราจะรีบออกมา เราจะรีบดึงแล้วเราก็จะรีบออกมาเลย นี่ เห็ดผึ้งขาลายเจอแล้ว น้องมาอยู่นี่ ดอกนึง เน่า ไม่น่ารอด รีบดึงแล้วก็รีบเดินออกมาเพราะมันเป็นเขต ของสนามกอล์ฟ เดินออกมาฝั่งแล้วคืน เพราะมันเป็นเอ่อพื้นที่ส่วนบุคคลอะเนาะ แถวนี้เขาจะเรียกพิวาทพื้นที่ส่วนบุคคล อุ๊ยแต่ว่าตรงนี้มองเห็นยากทุกคนเพราะว่าแสงแดดมันส่องเข้ามา แสงแดดมันส่องเข้ามามันทำให้เรามองเห็นดอกเห็ดยากมากนี่เราได้มาสามดอก เห็ดผึ้งชนิดนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายที่ป๊อกอยากได้เนี่ย ชนิดนี้ นี่ทุกคนเราตัดขากันสรุปเราจะไปป่ากันต่อนะทุกคนแต่เราจะโทรให้มาเทียสอะมารับเอาเห็ดที่เราตอนนี้หาได้ <laughs> มึงลำบากผัวอีก บอกให้นางมารับเห็ดหน่อยแล้วความน่ารักก็คือบอกว่าอยู่ตรงไหนรู้ด้วยนะก็เลย ออกมารอตรงหน้าถนนใหญ่ให้นางมารับเอาเห็ดไปแล้วเราก็จะไปป่ากันต่อ แค่อยากจะไปหาเห็ดดอกเล็กในป่าเพราะว่าเห็ดดอกเล็กมันน่าจะออกเดี๋ยวให้นางมารับ มารับเอาเห็ดไปแล้วเราก็ ค่อยไปป่ากันต่อนะทุกคนเนาะ ผัวก็น่ารักไหม ก็เลยไปแล้ว ผัวขับรถเลย เห็นผัว แต่ผัวขับรถเลยไป เศร้า ตอนแรกบอกว่ารู้ว่าอยู่ไหนจริงๆมันไม่รู้เลยมันขับรถเลยเราไป โทรตามก่อน มาแล้ว น่ารักจังเลย นางหาเราเจอแล้วเอารถไปเอาเห็ดไปใส่รถก่อนทุกคนแล้วก็ไปป่ากันต่อ จะพักกินข้าวแต่เราไปกันต่อดีกว่า ยังไม่ค่อยหิวดีนี่บรรยากาศป่าด้านหลังก็ไม่ได้ลงไปหาในป่าหรอกทุกคนหาเอาตามข้างทางป่าเหมือนเดิมไม่ได้ลงป่า อู้เสียดายดอกใหญ่ๆ ไปหมดแล้วมาไม่ทัน นี่เบรก เบรกลากล้อเลยแม่ เบรกลากล้ออีกแล้วมันอยู่ข้างทางแบบนี้เลยอะ นี่รถป๊อกนะ ทุกคนดูเนี่ย นี่คือรถคู่ใจของเรา และนี่ก็คือเห็ดที่เราชอบกิน มาดูซิจะเอาน้องได้ไหมโอ้ยแก่แล้วแม่ เสียดายมาก โอ้ย เธอ ดอกใหญ่มากแต่น้องแก่แล้ว ดอกใหญ่มากแต่มาไม่ทันนะโอ้ยเสียดายมากจริงๆแล้วหน้าดอกน้องยังสวยอยู่นะข้างหลังก็ยังอ้วๆอยู่แต่ว่ามันแก่แล้วทุกคนไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำเชื้อปีหน้ามันแก่มากแล้วอยู่แบบข้างทางแบบเนี้ยรอดมาได้ยังไงวะ ไม่มีดอกเล็กๆมั่งเหรอหนู มีแต่ดอกโตๆเหรอคะ ไม่มีดอกเล็กๆให้พี่จับพี่ชมมั่งเลยเหรอลูกโอ้ยคุยกับดอกเห็ด ทุกคนดอกโตมาก เห็ดอะไรนี่นะดูทุกคนดอกสวยมาก โอ้ยดอกใหญ่มากดูเท่าฝ่ามือเลยอะ วุ้นอีกดอกหนึ่ง ดอกใหญ่มากโอ้โห ใหญ่แล้วก็สวยมากดอกเห็ดอะไรก็ไม่รู้หนุ่มๆมาวิ่งอยู่เธอแต่ฉันก็ดันไปเจอเห็ดดอกใหญ่เอาให้ ฉันต้องจอดรถตรงนี้แล้วเข้าไปเก็บแล้วล่ะ แล้วก็รีบเอามาตัดขาข้างบน ไป โอ้โหทุกคน ว้าย ทุกคนดูนี่ โอ้โหหนึ่ง สอง ว้ายทุกคน นู่นสามสี่ห้า อุ้ยแม่ ลูก ว้าย แล้วหนึ่งดอก สองดอก ว้าย โอ้ยสามดอก สี่ดอก นู่นอีก กด โอ้ยแต่ดอกใหญ่ๆทุกคน โอ้ยต้องรีบตัดโอ้โหดูดอกนี้ดิทุกคน ป๊าด แม่ แม่ก็ใหญ่เกิน โอ้ยเอาได้ไหมเนี่ย โอ้ยดอกแฟบได้แต่หัวมัน ดอกเชิงแก่ทุกคน เชิงมันจะแก่ แต่เอาไปก่อนแล้วค่อยไปคัดออกทีหลัง ถ้าอย่างเงี้ยได้อยู่ ไปทุกคน ป่านี้อยู่นานไม่ได้ หมูดุ เขาติดป้ายเตือนไว้ว่าหมูมันดุ เราต้องหาแล้วเราต้องออกไป ไปหาทางออกก่อน พอเจอก็รีบวิ่งลงมาเลยแล้ว ร้อนแล้วนะเนี่ยเออ แม่เอ้ย จมน้ำที่โคลน ตกน้ำที่โคลน วิ่งไปคิดว่าไม่มีน้ำเนาะจมบล็อก คิดว่าไม่มีน้ำ ดู จุดเดียวเต็มตะกร้า จุดเดียวเต็ม ผัวสั่งไว้ว่า ไม่ให้เอามาเยอะโอ้จมน้ำ เมื่อกี้จมน้ำไปหนึ่งเม็ด ไปต่อทุกคน อย่ายอมแต่ถ้ามันแก่แล้วค่อยไปเลือกออกกันเอาแต่ดอกอ่อนๆกันดีกว่าวันนี้เพราะมันเยอะมากปะ อาจจะยาวไปนิดนึงทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าแล้วทุกคนเราจะมาหาเห็ดดอกเล็กเห็ดดอกเล็กเนี่ยป่าลึกเลยแหละป่าแบบ ป่าจริงๆเลยแหละบอกจะพาทุกคนมาหาเห็ดดอกเล็กแล้วเดินเข้าป่ามามันก็เจอนี่ มาดูซิว่ามันจะสวยไหม โอ้ยกินได้อยู่ทุกคน นี่ เห็ดดอกเล็กปีนี้เราจะเอาไปแกงนี่ นี่ ก็ไม่เล็กนะเนาะก็ไม่เล็กนะก็เท่ากับราวๆกับดอกบ้านเราเห็ดบ้านเรานั่นแหละเดี๋ยวไล่เก็บตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเลยเพราะเราจอดจักรยานไว้กลางป่าแล้ว คลิปนี้ยาวมากบอกเลย ตัดออกทั้งขาแบบนี้เลยทุกคน เพราะมันมีมอสอยู่ทั้งตัดทั้งขาแบบนี้เราตัดออกอย่างนี้ไปเลย ไป ไปต่อ มันชอบออกตามริมๆอย่างเงี้ยทุกคนมุ่นปอกจอดจักรยานไว้ด้านหลังป่า เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนี่แล้วเราก็เดินย้อนกลับไปที่จอดรถเรา ป่าลึกมาก จะพักกินข้าวที่ลำห้วยตรงนี้นะคะ ไม่ได้กินข้าวหรอกทุกคนป๊อกห่อไข่ต้มแล้วก็ น้ำห่อพวกผลไม้มากินตรงเนี้ย ดูสิบรรยากาศดีมากโอ้ย ไข่ต้ม ไข่ต้มเธอกลืน เททิ้งไปทำไม อร่อยมาก ตั้งเธอ เขาจูงม้าผ่านไปสวยเนาะ วันนี้ใครดูวิดีโอคุ้มมาก ได้รับแบบ บรรยากาศหลายอย่างเลย เขาบอกว่า ทานให้อร่อยนะ ดีนะทุกคน วันหยุดเราไม่คิดว่าเราจะมา มาได้อะไรแบบเนี้ย <laughs> นี่คือวันหยุดอีกวันหนึ่งของเราก็คือ คนดูบรรยากาศข้างหลัง จากป่าแล้วนะคะ เราเอาจักรยานเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวจะปั่นกลับบ้านกัน เพราะว่าฝั่งนี้มันแห้งๆแล้วทุกคนมันไม่น่าจะมีเห็ดออกแล้วแหละ เพราะก็เลยนี่แหละปั่นไปดูไป เนี่ย ป่ามันเป็นแห้งๆแล้ว เดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับบ้านกันเลย เพราะว่าออกมาสี่ชั่วโมงแล้วทุกคน ไปกลับบ้านกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ นี่กลับพร้อมตะกร้าเห็ด บ๊าย <sighs> บายค่ะ ถึงบ้านแล้วทุกคน จะบอกว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาปั่นจักรยานปั่นไปทางไหนกลับทางนั้น ทดลองไปเส้นทางใหม่แม่เอ้ย หลง ปั่นไปไกลอีกตั้งสิบกิโล แล้วเพิ่งปั่นกลับมาถึงบ้าน ออกไปถนนเส้นใหญ่ ออกไปโอ้ไปใหญ่เลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรก็เป็นการเรียนรู้ว่า อ๋อ เส้นนี้มันทะลุเส้นนี้นะ ไม่เป็นไร อะไรเกิดขึ้นสวยงามเสมอ <laughs> เหนื่อยเลย